ค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าหมีจะมาผัดเห็ดค่ะ เห็ดที่ไปเก็บมาเนาะเอาดอกเดียวค่ะแล้วเราจะมาผัดกับพาสต้าค่ะ เราจะมาผัดกับพาสต้าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเนาะ จะชั่งดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็ด ชีสลงไปด้วยเนาะ นี่ค่ะชีสลงไปเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ สดสด market ก็ ป้าคิดว่าดอกนี้ประมาณ9ยูโรค่ะเพื่อนๆแพงมาก เยอะมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปลวกกันค่ะ กล้วยหลีนอะไรนะกล้วยหลีน โอ้วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ เราก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เพื่อที่จะลวกเห็ดก่อนเนาะ นี่ค่ะเห็ดเราก็ลวกเสร็จแล้วเนาะ เพื่อนเห็ดเราก็ลวกเสร็จแล้วเนาะมีไวน์ขาวนิดนึง เกลือพริกไทย พาสลีย์อันนี้แช่แข็งค่ะสดไม่มีพาซานชีสพาเมซาน อันนี้ กระเทียมแล้วก็หอมค่ะนี่อันนี้ก็พาสต้าที่เราต้มแล้วเนาะ กระทะเราเดือดแล้วกระเทียมหัวหอมใส่ลงไป คุณลุงบอกว่าไม่ให้ต้มเห็ดแต่ป้าต้มเพราะว่าคนไทยเราต้องป้าต้องลวกก่อนค่ะเห็ด ลุงบอกว่าทำไมต้มเห็ด แต่เราต้มดีกว่าเนาะลวก เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ลวกกันค่ะ เราก็ใส่ ไวน์ขาวลงไปค่ะ ได้รสชาติอร่อยอร่อยไวน์ขาว แล้วก็เกลือ พริกไทยป่นค่ะป้าชอบพริกไทยเยอะๆ แค่นี้ค่ะเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะๆพาสต้าเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะค่ะ เสร็จแล้วนมสดค่ะ ใส่ลงไป ถ้าใครมีครีมก็ใส่ครีม แต่พอดีที่บ้านไม่มีครีมเราก็ใส่นมสด ใช้นมสดแทนก็ได้ ก็ดีไปอย่างนมสด เป็นอาหารที่คือนมสดแคลอรี่ไม่เยอะนะเพื่อนๆ ใส่เส้นลงไปจ้า เส้นป้าก็ประมาณ 250 กรัมค่ะ แต่ป้าคิดว่าต้องเติมเกลืออีกแน่นอน เกลือ ขาดเกลือจ้า ป้าจะใส่ผงปรุงรสไปด้วยค่ะ นิดนึง เราก็ใส่ชีสลงไปค่ะ พาร์มาซานชีส ป้าจะไว้เหลือนิดหนึ่งโรยหน้าค่ะ พาซีล พาสลีย์ อันนี้พาสลีย์แช่แข็งค่ะ เอาออกมา ตามความชอบเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า พาร์มาซานชีส เราใช้พาสลีย์แช่แข็งเอาออกมา ให้ละลายน้ำ เสร็จแล้วค่ะ อาหารง่ายๆของเรามาค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ